สวัสดีครับกับข้าวในครัววันนี้ผมมีวิธีการทำต้มข่ากุ้งมาฝากกันครับ สูตรนี้ทำง่ายเข้มข้นเริ่มจากใส่หางกะทิลงไปก่อนนะครับ ตั้งพอเดือดใส่รากผักชี ตามด้วยข่า ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดฉีกครับ ตั้งไฟสักครู่นะครับ จนสมุนไพรมีกลิ่นหอมใส่กุ้งลงไปได้เลยครับ วันนี้ใช้เป็นกุ้งขาวนะครับ แกะเปลือกผ่าหลังให้เรียบร้อยครับ พอใส่กุ้งลงไปแล้วเนี่ยมันจะสุกเร็วมากนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บเลยครับ น้ำปลาครับ อ่ารอจนกุ้งสุกสักนิดนึงครับ ตอนนี้กุ้งเริ่มสุกแล้วนะครับ อย่าต้มนานเดี๋ยวกุ้งจะแข็งนะครับ โอเวอร์คุกไม่อร่อยครับ ใส่พริกลงไปได้เลยครับ ใครจะโขลกใครจะหั่นใครจะทุบก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบครับ อ่าเร่งไฟแรงเลยนะครับ ตั้งไฟให้เดือดสักครู่หนึ่งก่อนครับ ให้กุ้งสุกดีก่อนครับ พอกุ้งสุกแล้วนะครับ ใส่หัวกะทิลงไปเลยครับ ปิดไฟได้เลยครับ แล้วก็ใส่ผักชี ปรุงรสชาติครับ น้ำมะนาวครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ต้มข่ากุ้งง่ายๆครับ ใครอยากลองทำสามารถทำตามได้เลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรแบบง่ายๆ เน้นทำกินไวเลยครับ กุ้งจะยังเด้งๆเนื้อแน่นอยู่ครับ น้ำต้มข่าถ้าไม่มีกะทิสดสามารถใช้กะทิกล่องแทนได้ครับ ความเผ็ดปรับได้เลยครับ สูตรนี้ไม่ใส่น้ำพริกเผานะครับ อัตราส่วนทั้งหมดอยู่ตรงนี้ครับ ลองปรับทำและนำไปใช้ดูครับ สวัสดีครับ